คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับ ในบทของเกมยิงปลาครับ เข้ามาที่ค่ายเกม เค เอ Gaming นะครับ จะเจอหน้าตาของเกมตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะไปที่ Golden Dragon หรือ เค เอ Fish Hunter เอา Fish Hunter แล้วกันนะครับ เค เอ Fish Hunter โอเคไปครับ จะหมูหรือจะจ่าครับอ่าสามห้องตรงนี้ครับ ศูนย์จุดห้าสิบ สตางค์ต่อกระสุนหนึ่งนัดนะครับ ตามนี้เลยครับ สิบ บาท หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งพัน เลยครับ ผมไปห้องบรอนนะครับ ครับ ซ้ายขวาเมนูระวังนะครับ อย่าเอาเมาส์ไปโดนเมนูมันจะเปลี่ยน เผื่อคุณเสียโอกาสเวลายิงอยู่นะครับ ไปครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยตรงห้องนี้ผมไม่ไม่ยังไม่เคยมาเหมือนกันครับ อ่าลองระเบิดดูดิหน้าจอจะสั่นสักเท่าไหร่ครับวันนี้เอ้ยโอ้เข้าดีนะ เออบวกดีนะห้าสิบสตางค์ได้สิบบาทนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมลองเพิ่มตังค์นะ หนึ่งบาทนะ อ่าหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาท ไม่รู้แท็กติกตรงนี้จะเหมือนกันหรือเปล่านะแท็กติกถ้าเรายิงไม่เข้าครับแท็กติกนี้คือเราใช้ได้คือหยุดยิงสักแป๊บหนึ่ง หยุดยิงสักแป๊บหนึ่ง อุ้ยระเบิดอะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อเป็นระเบิดน้ำแข็งไม่ดีเลยอ่ะผมไม่ชอบ ระหว่างหยุดนะผมเพิ่มกระบอกปืนผมละ เป็นแปดบาทครับ ละลายได้นะครับละลายได้ แปดแปดบาทครับแปดบาท แปดบาทครับ ไปครับไปครับไปครับร้อยหกสิบอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมไปแล้วครับพันหก เรียบร้อยครับ นี่ มีตัวไหม อะไรครับพันหกเมื่อกี้ เห็นไหม เห็นไหมเห็นอย่างผมไหมเห็นไหม เรียบร้อยครับโอเค ระเบิดเข้าไปอีกแล้วครับนี่ เรื่องจริงที่เห็นผมเงียบไม่ใช่อะไรนะ ผมระแวงว่าเมื่อกี้มันเหลืออยู่หกร้อยเจ็ดร้อยแล้วผมเพิ่มไปแปดบาทแต่ผมไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นไงที่ผมเงียบผมเกรงแล้วนิ้วผมจะล็อกพอดีเห็นปลาฉลามมันมาใช่ใช่ฉลามไม่รู้ปลาวาฬหรือปลาฉลามเนี่ย เห็นมาสองตัวก็เลยลองยิงดูฮะ ขึ้นมาพันหกครับที่อย่างที่ผมเห็นแวบๆนะ โอเคครับ วันนี้ ถูกใจนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ หรือใครอยากจะเข้ามาลองเล่นดูคือ ลิงก์มีใต้คลิปนี้ครับ นะครับ ลิงก์มีใต้คลิปนี้เข้ามาที่ เค เอ Gaming ครับ แล้วก็ Fish Hunter นะครับ จะเจอหน้าตาตัวเกมตรงนี้นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผมไปถอนแล้วนะ